สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา สิบนาฬิกาตอนเช้านะฮะ วันนี้อากาศร้อนมาก เอ่อ เพื่อน ตอนนี้เราอยู่กันสามคน เพื่อนคนหนึ่งคนบาห์เรน อีกคนหนึ่งคนฟิลิปปินส์นะฮะ แล้วก็ผมคนไทย ซึ่งตอนนี้ คุยกันอย่างมันมาก แต่ว่า ผมไม่กล้าจะปล่อยเสียงใน ในวิดีโอออกมา เพราะว่าเราคุยเรื่อง เรื่อง ซี พี โอ กัน เดี๋ยวจะมีการเข้าใจว่าการ racist หรือเปล่า อะไรหรือเปล่า ก็โอเค ผมบรรยายบาห์เรน เรื่องบาห์เรนแล้วกัน นะครับ เอ่อ โดยปกติแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่บาห์เรน หนึ่งปีกับหก หกเดือนพอดีเลยครับ ซึ่งตอนนี้ เดี๋ยวอีกไม่ อีกไม่นานผมจะต้องกลับ กลับไทยละ นะครับ กลับไปเมืองไทยละ หมดงานของที่นี่ละ ก็เลยจะเก็บภาพเหล่านี้ อัพใน YouTube ไว้เผื่อผ่านไป ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า ถ้าวิดีโอนี้ยังอยู่ผม จะได้กลับมาดูอีกทีหนึ่ง อีกรอบหนึ่งนะฮะ อันนี้บริเวณนี้ผมชอบมากๆเลย มันร่มรื่นนะฮะ มันไม่เหมือนเขตอื่น ฝั่งนี้จะมีต้นไม้ มีต้นอินทผลัม มีอะไรเขียวๆให้เห็นบ้างนะฮะ อันนี้ติดโรงแรมริทส์ นะครับ เป็นโรงแรม สี่ถึงห้า ดาวเลยล่ะ ไม่เคยเข้าไป แต่ว่าสวยดี เดือนหน้าน่าจะเข้าฤดูหนาวแล้วครับ อ่า นี่เป็น เป็นทางเข้าของบูชิโดนะฮะ เป็น ร้านอาหารของญี่ปุ่น ร้านหรูเลย ที่นี่ร้านหรูติดอันดับต้นๆของบาห์เรนนะฮะ ใกล้มาถึงออฟฟิศเราละ โอเค บรรยากาศก็ได้ ผมชอบสีสันของตึกที่นี่ด้วย ผมว่าโอเค เมืองมันไม่ใหญ่มากนะครับ มันถึงแม้ไม่ได้ ไม่ได้ หรูหราเหมือน เหมือนดูไบนะฮะ แต่ว่า ก็โอเคใช้ได้ ซึ่งพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่แต่ก่อนสมัยก่อนเป็นทะเลเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วละมั้ง เป็นทะเลนะครับ แล้วก็เขาก็ถมที่เพื่อที่จะมาสร้างตึกสร้างเมืองใหม่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นเมืองใหม่เลย นะก็ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะทำ จะ จะได้พื้นดิน มากถึงขนาดนี้ ซึ่งตอนนี้ก็คือมองไม่ออกแล้วว่าแต่ก่อนเป็นทะเล นะครับ โอเค มาถึงออฟฟิศเราแล้ว โอเคครับผม เทปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ